ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ บุญก็ทำ ทานก็ให้ มาเป็นร้อยครั้ง นานเป็นร้อยปี ยังไร้ผล เมื่อเทียบกับทำสิ่งนี้เพียงชั่วขณะ ฟังให้จบแล้วทำตามนี้ สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีคำถามในใจ ว่าทำบุญอย่างไรถึงจะถูกต้อง และได้ผลบุญมากที่สุด จนในบางครั้ง เกิดความกังวล หรือไม่สบายใจเลย ว่าการที่ทำบุญไปนั้น ตัวเองจะได้รับผลบุญไหม ผลบุญจะส่งถึงตัวเองไหม โดยที่ในความเป็นจริงแล้ว การทำบุญก็คือการให้ หรือการเป็นผู้ให้ โดยเราสามารถให้ความรัก ให้ความรู้ ให้โอกาส ให้ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การให้อภัย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้ว เนื่องด้วยในปัจจุบันมีปัจจัย หรือข้อจำกัดหลายอย่าง ที่ทำให้หลายๆคน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปเข้าวัด ทำบุญ ตักบาตรกัน บวกกับความเข้าใจที่ผิดๆ ว่าการทำบุญต้องไปที่วัดเท่านั้น ต้องถวายปัจจัยต่างๆ หรือสังฆทานเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากมายเลยทีเดียว ครับ มีคำกล่าวที่ว่า แม้จะให้ทานได้เป็นร้อยครั้ง นานร้อยปี ก็เทียบเท่าการรักษาศีลเพียงชั่วขณะไม่ได้ นั่นเป็นเพราะแม้ทำทานมาก แต่ถ้ายังทำชั่ว ก็ยังไม่ปิดประตูนรกได้ ทานจึงมีผลไม่เสมอกับศีลนั่นเองครับ ศีลนั้นแปลว่าปกติ คือสิ่งหรือกติกาที่บุคคลจะต้องระวังรักษา ตามเพศและตามฐานะ ศีลนั้นมีหลายระดับคือ ศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ในบรรดาศีลชนิดเดียวกัน ก็ยังจัดแบ่งออกเป็นระดับธรรมดาที่เรียกว่า มัชฌิมศีล หรือศีลระดับกลาง และอธิศีล หรือศีลอย่างสูง ท่านผู้ฟังครับ คำว่ามนุษย์นั้น คือผู้ที่มีจิตใจอันประเสริฐ คุณธรรมที่เป็นปกติของมนุษย์ ที่จะต้องทรงไว้ให้ได้ตลอดไป นั่นก็คือศีลห้า บุคคลที่ไม่มีศีลห้า ไม่เรียกว่าเป็นมนุษย์ แต่อาจจะเรียกว่าเป็นคน ซึ่งแปลว่ายุ่ง ในสมัยพุทธกาล ผู้คนมักจะมีศีลห้าประจำใจกันเป็นนิจ ศีลห้าจึงเป็นเรื่องปกติของบุคคลในสมัยนั้น และจัดว่าเป็นมนุษยธรรม ส่วนหนึ่งในมนุษยธรรมสิบประการ คือผู้ที่มีวาสนาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จะต้องถึงพร้อมด้วยมนุษยธรรมสิบประการเป็นปกติ การรักษาศีลเป็นการเพียรพยายาม เพื่อระงับโทษทางกายและวาจา อันเป็นเพียงกิเลสหยาบไม่ให้กำเริบขึ้น และเป็นการบำเพ็ญบุญบารมี ที่สูงขึ้นกว่าการให้ทาน ทั้งในการถือศีลด้วยกันเอง ก็ยังได้บุญมากและน้อยต่างกัน ไปตามลำดับดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การให้อภัยทาน แม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลห้า แม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม สอง การถือศีลห้า แม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลแปด แม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม สาม การถือศีลแปด แม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลสิบ คือการบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม สาม การที่ได้บวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา แล้วรักษาศีลสิบไม่ให้ขาด ไม่ด่างพร้อย แม้จะนานถึงหนึ่งร้อยปี ก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา ที่มีศีลปาฏิโมกขสังวร สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ แม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม ฉะนั้นในฝ่ายศีลแล้ว การที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา ได้บุญบารมีมากที่สุด เพราะเป็นเนกขัมบารมี ในบารมีสิบทิศ ซึ่งเป็นการออกจากกาม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติธรรมขั้นสูงๆ คือการภาวนาเพื่อมรรคผล นิพพานต่อๆไป ผลของการรักษาศีลนั้นมีมากครับ ซึ่งจะยังประโยชน์สุขให้แก่ผู้นั้น ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เมื่อได้ละอัตภาพนี้ไปแล้ว ย่อมส่งผลให้ได้บังเกิดในเทวโลกหกชั้น ซึ่งล้วนแต่ความละเอียด ประณีต ของศีลที่บุคคลนั้นรักษา และที่บำเพ็ญมา ครั้นเมื่อสิ้นบุญในเทวโลกแล้ว ด้วยเศษของบุญที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แต่เพียงเล็กๆน้อยๆ หากไม่มีอกุศลกรรมอื่นมาให้ผล ก็อาจจะน้อมนำให้ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ที่ถึงพร้อมด้วยสมบัติสี่ประการ เช่นอานิสงส์ของการรักษาศีลห้า ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ผู้ที่รักษาศีลข้อที่หนึ่ง ด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ด้วยเศษของบุญที่รักษาข้อนี้ เมื่อน้อมนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไม่ขี้โรค อายุยืนยาว ไม่มีศัตรูเบียดเบียนให้ต้องบาดเจ็บ ไม่มีอุบัติเหตุต่างๆ ที่จะทำให้บาดเจ็บ หรือสิ้นอายุเสียก่อนวัยอันควร สอง ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สอง ด้วยการไม่ถือเอาทรัพย์ของผู้อื่น ที่เจ้าของไม่ได้เต็มใจให้ ด้วยเศษของบุญที่น้อมนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมทำให้ได้เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย การทำมาหาเลี้ยงชีพในภายหน้า มักจะประสบกับช่องทางที่ดี ทำมาค้าขึ้น และมั่งมีทรัพย์ ทรัพย์สมบัติไม่วิบัติเสียหายไปด้วยภัยต่างๆ เช่นอัคคีภัย วาตภัย โจรภัย เหล่านี้เป็นต้น สาม ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สาม ด้วยการไม่ล่วงประเวณีในคู่ครอง หรือคนในปกครองของผู้อื่น ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลในข้อนี้ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะประสบโชคดีในความรัก มักได้พบกับรักแท้ที่จริงจังและจริงใจ ไม่ต้องอกหัก อกโรย ครั้นเมื่อมีบุตรธิดา ก็ว่านอนสอนง่าย ไม่ดื้อด้าน ไม่ถูกผู้อื่นฉุดคล้าอนาจารไปทำให้เสียหาย บุตรธิดาย่อมเป็นอภิชาตบุตร ซึ่งจะนำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล สี่ ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สี่ ด้วยการไม่กล่าวมุสา ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลข้อนี้ เมื่อนำมาเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เป็นผู้ที่มีซุ้มเสียงไพเราะ พูดจามีน้ำมีนวลชวนฟัง มีเหตุมีผล ชนิดที่เป็นพุทธวาจา มีโวหารปฏิภาณไหวพริบในการเจรจา จะเจรจาความสิ่งใด ก็มีผู้ฟังและเชื่อถือ สามารถว่ากล่าวสั่งสอนบุตรธิดา และศิษย์ให้อยู่ในโอวาทได้ดี และข้อห้า ผู้ที่รักษาศีลข้อที่ห้า ด้วยการไม่ดื่มสุราเมรัย เครื่องหมักดองของมึนเมา ด้วยเศษของบุญที่รักษาศีลข้อนี้ เมื่อนำมาเกิดเป็นมนุษย์ ย่อมทำให้เป็นผู้ที่มีสมอง ปัญญา ประสาท ความคิดแจ่มใส จะศึกษาเล่าเรียนสิ่งใด ก็แตกฉานและทรงจำได้ง่าย ไม่หลงลืมฟั่นเฟือน เลอะเลือน ไม่เสียสติ วิกลจริต ไม่เป็นโรคสมอง โรคประสาท ไม่ปัญญาทราม จนกระทั่งปัญญาอ่อน ท่านผู้ฟังครับ อานิสงส์ของศีลห้า ดังที่กล่าวมานั้น สำหรับศีลแปด ศีลสิบ และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้น ก็ย่อมมีอานิสงส์เพิ่มพูนมากยิ่งยิ่งขึ้นตามลำดับ และประเภทของศีลที่รักษา แต่ศีลนั้น แม้จะมีอานิสงส์เพียงไร ก็ยังเป็นเพียงการบำเพ็ญบุญบารมีในชั้นกลางๆ ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะเป็นแต่เพียงระเบียบหรือกติกา ที่จะรักษากายและวาจาให้สงบ ไม่ให้ก่อให้เกิดทุกข์โทษขึ้น ทางกายและวาจาเท่านั้น ส่วนทางจิตนั้น ศีลยังไม่สามารถที่จะควบคุม หรือทำให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ศีลจึงเป็นทางแห่งทรัพย์ เป็นทางมาแห่งสุข เป็นทางไปสู่นิพพาน หากท่านรักษาศีลดีแล้ว ศีลนั้นก็จะรักษาเรา พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดแม้ทำสมาธิจิตเป็นฌานได้นานถึงร้อยปี และไม่เสื่อม ก็ยังได้บุญน้อย กว่าผู้ที่มองเห็นความเป็นจริง ที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย อันเนื่องมาจากการปรุงแต่ง ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตาม ดังนั้นจะเห็นได้ว่าวิปัสสนานั้น เป็นสุดยอดของการสร้างบารมีโดยแท้จริง และการกระทำก็ไม่เหนื่อยยากลำบาก ไม่ต้องแบกหาม ไม่ต้องลงทุนหรือเสียทรัพย์แต่อย่างใด หากแต่กลับได้กำไรมากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับการให้ทาน เหมือนกับกรวดและทราย ก็เปรียบวิปัสสนาได้กับเพชรน้ำเอก ซึ่งทานย่อมไม่มีทางที่จะเทียบกับศีล ศีลก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับสมาธิ และสมาธิก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับวิปัสสนา แต่ตราบใดที่เราท่านทั้งหลาย จะไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อย โดยทำทุกๆทางเพื่อความไม่ประมาท โดยทำทั้งทาน ศีล และภาวนา สุดแล้วแต่โอกาสจะอำนวยให้ จะถือว่าการเจริญวิปัสสนาภาวนานั้น ลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้กำไรมากที่สุด ก็เลยทำแต่วิปัสสนาอย่างเดียว โดยไม่ยอมลงทุนทำบุญให้ทานใดๆไว้เลย เมื่อเกิดชาติหน้า เพราะเหตุที่ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพาน ก็เลยมีแต่ปัญญาอย่างเดียว จึงไม่มีจะกินจะใช้ พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดมีปัญญาพิจารณา จนจิตเห็นความจริงว่า ร่างกายนี้เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน คนสัตว์ แม้จะนานเพียงชั่วช้างยกหูขึ้นกระดิก ก็ยังดีเสียกว่า ผู้ที่มีอายุยืนนานถึงร้อยปี แต่ไม่มีปัญญาเห็นความจริงดังกล่าว นั่นก็คือ แม้ว่าอายุของผู้นั้นจะยืนยาวนานเพียงใด ก็ย่อมโมฆะเสียเปล่าไปชาติหนึ่ง จัดว่าเป็นโมฆะบุรุษ คือบุรุษที่สูญเปล่านั่นเอง ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ